ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
สู่สมัยศรีอริยเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคมนุษย์หมายเลข9 สัมผัสรู้ด้วยดวงตา ยินด้วยเสียง ด้วย ดวงใจ เส้นทางสู่นิพพานชุดที่ 6 กับคนดีข้าพเจ้าก็ทำดีด้วย กับคนชั่วข้าพเจ้าก็ทำดีด้วย ทีนี้เพื่อให้เขาเปลี่ยนเป็นคนดี กับคนมีสัจจะข้าพเจ้าก็มีความเชื่อถือ กับคนไร้สัจจะข้าพเจ้าก็ยังเชื่อถือ ทั้งนี้เพื่อให้เขาได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนมีสัจจะ จากหนังสือวิถีแห่งเต๋าโดย พจนา จันสันติ ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้จะต้องอ่านหนังสือซีรีส์7มาก่อน เพราะเนื้อหาต่อเนื่องกัน ไม่ อธิบายซ้ำอีก คำอธิษฐาน ขอพระองค์สถิตอยู่ในใจ ขอความสว่างไสวเกิดในดวงจิต ขอให้คิดได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เล่าเรื่องเส้นทางสู่นิพพานเป็นหนังสือชุดที่ 6 ที่ปรากฏเป็นตัวอักษรออกมาให้เป็นลำดับที่ 2 ของหนังสือชุดซีรีส์ 7 หรือสัมผัสรู้ด้วยตา ยินเสียงด้วยดวงใจ เป็นหนังสือที่นำเสนอเรื่องราวที่นำคนไปสู่นิพพาน ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการมีปัญญาแยกแยะเรื่องสมมุติออกจากเรื่องจริง แยกแยะโลกสมมุติออกจากโลกจริง นิพพานไม่ใช่เรื่องวิเศษเกินคน นิพพานเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เป็นคำที่คนไม่เคยรู้ความหมาย ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร เพราะเป็นคำบริสุทธิ์ คือเป็นคำที่ไม่มีรูป ไม่สามารถสร้างออกมาเป็นรูปร่าง หรือสิ่งที่ตามองเห็นได้ นิพพานจึงเป็นเรื่องที่คนไม่เข้าใจ เพราะตามองไม่เห็น แต่เป็นเรื่องที่มีอยู่จริง และเป็นเรื่องของจิตใจ ต้องทำ ต้องสร้างกันที่ จิตใจ รูปของนิพพานมีเพียงรูปที่สร้างออกมาเป็นภาษาเขียนเท่านั้น คือเขียนออกมาเป็นนิพพาน ไม่มีการสร้างเป็นวัตถุมงคล ภาพวาด สิ่งก่อสร้างใดๆก็ไม่มี แม้จะมีคนพยายามนำคำคำนี้ไปใช้ ต่อเติมเป็นบทเพลง เป็นรูปภาพ เป็นคำอธิบาย เป็นตัวหนังสือใดๆ ก็ไม่มีใครเข้าใจได้อย่างถูกต้อง เพราะคนไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร เพราะนิพพานเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงเข้าไม่ถึง จึงคิดนึกเดากันไปเอง จึงชักนำคนให้ถึงนิพพานไม่ได้ เพราะคนที่จะเข้าถึงสู่สภาวะนิพพานได้ต้องเป็นพหุสูตร ผู้เป็นผู้ที่รอบรู้ในศาสตร์ต่างๆ ที่คนคิดสมมติสร้างขึ้นมา การอ่านหนังสืออยู่เล่มสองเล่ม รู้แค่ศาสตร์ สองศาสตร์ไม่สามารถถึงนิพพานได้เลย ทำได้อย่างมากก็คือสละกิเลส สละบาปออกไปจากใจตนเองได้บ้างก็เท่านั้น การเข้าถึงนิพพานของจิตใจคือการรับรู้และเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร เมื่อรู้ว่าชีวิตคืออะไร ก็จะสามารถทำให้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของโรค ภัยไข้เจ็บ เพราะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีจริง เป็นเรื่องสมมุติการขึ้นมาเท่านั้นเอง สมมุติเรียกผลลัพธ์ของการดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม ตามกฎแห่งการสร้างว่า เป็นสิ่งนั้น เป็นสิ่งนี้ เป็นโลกนั้น เป็นโลกนี้ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนั้น เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้ แต่ทั้งหมดก็คือสภาวะของสิ่งต่างๆ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกฎแห่งการสร้างเหมือนน้ำ เมื่อต้องการแสงแดดหรือเปลี่ยนสภาพไป ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน เมื่อพบเจอกับการกระทำใดๆ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎแห่งการสร้างหรือกฎแห่งกรรม ซึ่ง พระ พรหมลิขิตไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วแต่ว่า คนเราไม่ได้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนคนนั้น จะเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงจากน้ำกลายไปเป็นไอน้ำอย่างที่ตามองเห็น ทั้งนี้เพราะว่า คนเราคิดว่าตนเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษกว่าสิ่งอื่นๆในโลกนี้ การมองเห็น ในมุมแคบๆนั่นเองที่ทำให้ คนเราไม่อาจเข้าใจชีวิตและโลกนี้ได้เลย คนที่จะถึง นิพพานสังเกตได้ง่ายๆนิดเดียวคือ ต้องรู้ในศาสตร์หลัก7ศาสตร์ดังนั้น ศาสนา วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี ภาษา และโหราศาสตร์ คนที่ศึกษาศาสนาอยู่เพียงศาสนาเดียว ไม่สามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ เพราะจะไม่รู้ว่าอะไรคือนิพพาน อะไรคือพระผู้เป็นเจ้า คนที่ปิดใจ ต่อทุกๆสิ่งก็ไม่อาจเข้าใจนิพพานได้เลย คนที่ไม่มีความรู้ด้านฟิสิกส์จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าชีวิตคืออะไร โดยเฉพาะนิวเคลียร์ฟิสิกส์และเคมีฟิสิกส์ มารี คอเรลีเขียนไว้หนังสือคนสองโลกของเธอว่าชีวิตคือไฟฟ้า การดำเนินชีวิตมีสองระดับคือ ระดับสังฆวาสเป็นระดับหนึ่ง เป็นระดับที่ดำเนินชีวิตตามคำแนะนำของผู้อื่น เพื่อให้การดำเนินชีวิตเป็นไปได้อย่างปกติสุข นั่นคือผู้ที่ต้องอาศัยความศรัทธา คือเชื่อถือปฏิบัติอย่างไม่มีข้อสงสัย เพราะไม่สามารถเข้าใจรู้ความแท้จริงของชีวิตได้ด้วยตนเอง แต่ปัญหาคือจะเชื่อใครได้ จะเชื่อใครดี เนื่องจากสังฆวาสเป็นผู้มีความรู้ทางโลกน้อยเกินไป ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ อีกระดับคือระดับอภิชายาน คือสัมผัสรู้ด้วยดวงตา ยินเสียงด้วยดวงใจ เป็นระดับที่มีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆมาก แล้วสามารถนำผูกสิ่งที่รู้เข้าคู่กันได้อย่างถูกต้อง ได้เป็นภาพของชีวิตของจิตวิญญาณ เป็นภาพของนิพพาน หรือเป็นภาพพระผู้เป็นเจ้าได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน บางคนเข้าถึงนิพพานได้ รู้ว่าชีวิตคืออะไร แต่อาจไม่สามารถเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้ ไม่สามารถเห็นพระองค์ได้ เพราะการจะได้เห็นนั้น พระองค์ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์จะต้องการให้เห็นด้วยหรือไม่ หนังสือเล่มนี้ไม่สามารถทำให้ใครถึงนิพพานได้ เพราะธรรมคือกาย ต้องใช้กายของตนเองไปทำงาน จึงจะได้ทำ คือต้องอ่านเอง ทำความเข้าใจเอง เมื่ออ่านไม่เข้าใจ ก็ต้องอ่านจนกว่าจะเข้าใจ ไม่ต้องไปขอให้ใครอ่านแล้วมาอธิบายให้ฟัง เพราะสิ่งที่อ่านกับคำที่พูดออกมาจากปาก จะไม่สามารถทำให้เกิดความเข้าใจตรงกันได้ ความหมายจะเพี้ยน จะเบียน เบี้ยวเบียนไปเสมอ เรียกว่าเบียดเบียนไปเสมอ เว้นเสียแต่ว่าทั้งผู้พูดและผู้ฟังต่างจะเข้าใจถึงสภาวะนิพพานแล้วทั้งสองฝ่าย ซึ่งทั้งสองฝ่ายไม่จำเป็นต้องพูดคำใดๆออกมาเลย ก็สามารถเข้าใจความต่างฝ่าย ต่างต้องการสื่อสารกันได้ จึงเรียกการสื่อสารแบบนี้ว่าสัมผัสด้วยดวงตา ยินเสียงด้วยดวงใจ ดังนั้น จะเข้าถึงนิพพานได้ ต้องอ่านจากตัวหนังสือ แล้วต้องปฏิบัติตน อ่านแล้วก็คิดตาม นึกตาม สิ่งที่เคยประสบพบเห็น ได้ยินผ่านหู ได้ดูผ่านตา ถ้าเป็นคนที่โลกแคบ ไม่ชอบอ่าน ไม่ชอบดู ไม่ชอบสังเกต ไม่ชอบฟัง แล้วคิดวันๆ อยู่ได้ในห้องเพียงแค่สี่เหลี่ยม ขับรถก็มองดูแต่รถที่อยู่ตรงหน้า นั่งรถเมล์ก็มัวแต่นอนหลับ ไม่ชอบสังเกตสิ่งที่มองเห็นรอบๆตัว ใกล้ๆตัว ไม่ชอบคิด ไม่ฝึกถามตนเอง ไม่ฝึกสงสัย คนลักษณะนี้อยู่แต่บนโลกแบบแคบๆของตนเอง เท่านั้น ไม่สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ได้เข้าใจอย่างแน่นอน หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเพื่อผู้ที่มุ่งหวังที่จะหลุดพ้นจากโลกมิติ โลกสมมติ จริงๆเท่านั้น ต้องจิตใจที่แข็งแกร่งและสติแข็งแรงจึงจะอ่านเข้าใจ เพราะอ่านแล้วต้องออกกำลังใจ ต้องคิดตามด้วย แค่อ่านผ่านตาไม่เกิดประโยชน์อะไร และไม่อาจเข้าใจได้ด้วย การอ่านเพียงครั้งเดียว สิ่งที่คิดว่าเข้าใจในตอนแรกจะถูกแก้ไขไปเอง เมื่ออ่านครั้งต่อไป ครั้งต่อไป อ่านเรื่องอะไรไป ก็ต้องสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วต้องลงมือปฏิบัติตนเองจริงๆ รู้แค่คำที่เขียนคือรู้แค่ส่วนเดียว เพราะความจริงแท้ประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ รู้จากคำที่เขียน แล้วต้องสังเกตสิ่งต่างๆที่เป็นไปอยู่รอบๆตัว แล้วต้องลงมือทำด้วยตัวเอง คนปรุงอาหารไม่ใช่คนท่องสูตรอาหารได้ แต่ต้องดูว่าที่เขาเขียนมาเป็นสูตรนั้น คนอื่นๆเขาปรุงกันตามนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทำอย่างนั้น คนอื่นๆเขาก็ทำอย่างไรกันบ้าง ถ้าเขาไม่ทำตามนั้น รสชาติที่ออกมาเป็นอย่างไร เคยได้ลองชิมกันบ้างหรือไม่ ลองชิมของเขาแล้ว ก็ต้องลองทำเองกับมือ แล้วก็ชิมเองว่ารสชาติเป็นอย่างไร เหมือนของคนอื่นไหม ถ้าไม่เหมือน แล้วมันดีกว่าหรือแย่กว่า ในความรู้สึกของเรา แล้วลองให้คนอื่นชิมดู เขาแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไร ฟังเหตุผลความรู้สึกของคนอื่นแล้ว ก็คิดพิสูจน์ดู ไม่ใช่เกิดโมโห ไม่พอใจคนอื่น แล้วก็ลองทำใหม่ ทำไป ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ทำเองนั่นแหละ ทำไปชิมไปกับการสังเกตสิ่งที่คนอื่นทำ ทำเช่นนี้ซ้ำๆ บ่อยๆ เรื่อยๆ อย่างไม่ย่อท้อ สักวันหนึ่งความเข้าใจจะปรากฏขึ้นในใจเอง เมื่อเกิดความเข้าใจขึ้นมาได้ เรื่องหนึ่งเวลาเรียนรู้ เรื่องอื่นๆ เรื่องใหม่ๆ ก็จะทำความเข้าใจได้เร็ว ได้ง่ายขึ้น และใช้เวลาน้อยลง อาหารที่คนอื่นปรุงก็คือวิธีการดำเนินชีวิตของคนอื่น เราดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ดูแล้ว วิจารณ์การดำเนินชีวิตของคนอื่น ดูแล้วเห็นแล้วว่าเขาดำเนินชีวิตแบบนั้น แล้วผลสุดท้ายเป็นอย่างไร มีความสุขดี หรือมีเรื่องวุ่นวายไม่รู้จบ แล้วก็กลับมาดูวิธีการดำเนินชีวิตของเรา เรียนแบบเขาแล้วเป็นอย่างไร คิดหาหนทางการดำเนินที่เหมาะสมกับสภาพ จิตใจของเราเองได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องยึดถือชีวิตของคนอื่นเป็นต้นแบบอยู่ร่ำไป เขาเดินตกเหว เราก็ต้องตกเหวด้วย คนเราไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะไม่รู้ว่า แค่ไหนเรียกว่าสำเร็จแล้ว แค่ไหนเรียกว่าเข้าใจแล้ว เพราะคนไม่รู้แค่ไหน เรียกว่าเข้าใจแล้ว จึงเป็นปัญหาของการสร้างโลกสมมุติขึ้นมา เพราะไม่มีใครเกิดความเข้าใจเลย พอไม่เข้าใจ แล้วอยากอวด อยากแสดง อยากพูด อยากให้คนอื่นยกย่องตนเอง จึงคิดแต่งเรื่อง สร้างเรื่องต่างๆขึ้นมา เพราะ หลงกับชื่อเสียง หลงกับการยกย่องที่อยากจะได้รับ เพราะว่าไม่รู้จักคำว่าพอ ความพอไม่ใช่ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมาชี้วัดว่า GDP เท่านี้ เรียกว่าพอ ดังนั้นความเข้าใจจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนเราเรียนรู้ และรู้จักคำว่าพอ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะทำให้เกิดสิ่งที่คนเราเรียกกันว่าโรคร้ายภัยธรรมชาติ และความ บาดหมาง ในจิตใจ คนต้องข่มค่า ต้องมีความเข่นฆ่าทำลายล้างกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วน เขาเรียกว่าตะกละที่ไม่ใช่การคัดเลือกคน ที่ครบถ้วน แท้แล้วนั่นเอง ณวดล วันที่ 3 เดือน 11 ปีพุทธศักราช 2546 เปลือกและแก่น ฉันคือกระดาษห่อแทฟฟี่ หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนเมล็ดแทฟฟี่ที่มองเห็นได้ แต่รสชาติแสนอร่อยของแทฟฟี่นั้นต้องสัมผัสด้วยลิ้นและรู้รสด้วยใจ แก่นแท้ของชีวิตนั้นต้องสัมผัสด้วยดวงตา ยินเสียงด้วยดวงใจ แล้วก็จะเข้าใจว่าชีวิตมีคุณค่าอย่างไร เมื่อเข้าใจคุณค่าของชีวิตแล้ว หนังสือเล่มนี้ก็ทิ้งไปได้ เพราะสาระไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษร สาระแท้มีอยู่ในใจ ข้อความทำหน้าที่เพียงกระตุ้นให้สาระในใจทำงานเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ของสูง อย่าติดที่รูปลักษณ์หรือข้อเขียน ของสูงในโลกนี้มีเพียงหนึ่งเดียวคือพระผู้สร้างเพื่อเธอ ครั้งหนึ่งเธอเคยบอกว่า ฉันคือเพื่อน ครั้งนั้นฉันปลื้มใจหนักหนา เป็นครั้งหนึ่งที่ตรึงอุรา ทุกข่าวที่ได้รับข่าวจากเธอ ฉันจึงเผลอคิดว่านั้นมั่นคง เมื่อฉันได้พบเจอสหาย คิดยอพองใสด้วยประสงค์ อยากบอกถึงมิตรภาพที่ยืนยง ว่าเราสองคนยังเป็นเพื่อนกัน แต่แล้วสัมพันธ์ห่างหาย ระยะทางห่างไกลเกินฝัน สูญสิ้นสิ่งเคยผูกพัน เมื่อวันเธอบอกความใน โลกแคบทางใกล้จะเปลี่ยน วนเวียนปฏิพันธ์คนใหม่ ติดต่อสัมพันธ์การงานไป กับคนไม่ห่างจากตน ข่าวคราวสักครั้งที่แจ้ง บ่งแสดงว่าติดขัดสับสน ส่งข่าวสักครั้งลำบากเหลือทน เพราะใจสนแต่คนใกล้ตัว ฉันเศร้าและเหงาในจิตยิ่งคิด น้อยใจไม่ยิ้มหัว เหงาง่อย สร้อยเศร้าหวาดกลัว เก็บตัวคนเดียวลำพัง แม้ใจเธอเปลี่ยนไปฉันแจ้ง แต่ฉันไม่อาจแซงเปลี่ยนใหม่ แม้ใจเธอได้เปลี่ยนไป แต่ใจฉันไซมั่นคง ยังเธอคงไว้ในดวงจิต ฉันคิดหวังให้เธอสมประสงค์ อยากให้เธอรู้เจตจำนง ด้วยใจนั้นมั่นคงต่อเธอ ด้วยเพื่อนแท้มิใช่สิ่งของ มิยึดครองจับจองเพื่อนกอง หวังเพียงให้เธอมีสุขเสมอ ด้วยเพราะเธอมีชีวิตจิตใจ ถึงไม่รักไม่ชอบไม่คบ แม้เธอจะได้พบคนใหม่ แต่ด้วยความรักแท้ในใจ ฉันหวังให้เธอมีสุขทุกคราว ด้วยรู้ว่าเธอเป็นสุข และสนุกเบิกบานหรรษา จะสดชื่นยั่งยืนดังทีวา ด้วยชื่นบานเป็นยาบำรุง ตราบนานเท่านานที่รู้ เธอยังอยู่ในใจเกื้อหนุน โดยรู้ว่าเธอยังอยู่เป็นคุณ ค้ำจุนจิตใจไม่เลลวน แม้ไม่ได้เห็นหน้ารับข่าว เรื่องราวเธอหายไม่หวน ถ้ารู้ว่าเธอยังอยู่พร้อมมวล ทั้งหมดล้วนมีของในใจ ฉันให้ ฉันเศร้า ฉันเหงา อยู่เพียงตัวเราฉันรับได้ ขอเพียงมีเธออยู่สุขใจ สิ่งทั้งหลายฉันทำให้เธอ ในชีวิตของคนเหล่านั้น เราอยู่ในทะเลแห่งสัญลักษณ์ ท่ามกลางกระแสธารแห่งความไม่รู้ คนเราไม่รู้ว่าที่เราคิดว่ารู้นั้นคืออะไรกันแน่ ครับผมเดี๋ยวฝากบทความต่อไปนะผม อันนี้ก็เป็นบทคำนำเดี๋ยวเราจะมาต่อภาคที่1กันเลยนะครับผมก็ยังไงฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่อง นำทางฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข วิญญาณจิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข